สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวมื้อนี้ลินกะสิพาทุกคนมาเฮ็ดพันปลากินกับแม่เนาะทุกคน มื้อนี้ได้อันมีโอกาสเข้าไปในเมืองไปซื้อเครื่องไปซื้อของกินเนาะ ก็เลยว่าซื้อพันปลามาเฮ็ดกิน อันกับแม่มาเฮ็ดสู่แม่กิน ว่ามื้อนี้แบบบ่ได้เข้าไปในเมืองโดนเติบ เพราะว่า เราก็เห็นแบบค่าเงินขึ้น จากแต่เก่านั่นพันหนึ่ง ค่าเงินบาทขึ้นเนาะทุกคนอยู่ในลาวน่ะพันหนึ่งแต่กี้ประมาณหม้องห้าเจ็ดห้านี่แหละห้าแสนเจ็ดสิบปลายเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นสามอันขึ้นเป็นอันเท่าไหร่ก็ หกแสนสามสิบพัน ต่อพันหนึ่งต่อพันบาท แล้วก็ค่าเครื่องใช้ของสอยพวกอาหารการกินอยู่ในลาวก็ขึ้นหมดเลย เพราะว่าแบบส่วนหลายอยู่ในลาวก็สินำเข้ามาแต่ไทยหมด เครื่องของอิหยังมันก็เลยขึ้น ไปมื้อนี้จนตื่น ถือเงินไป ล้านล้านปลาย หมดเลย ได้เครื่องน้อยเดียว ล้านปลายกีบ คันอันเป็นเงินบาทก็สิหมดประมาณหม้อง สองพัน เพราะว่าพันหนึ่งก็ พันหนึ่งก็หกแสนหกแสนสามสิบเนาะ ก็ประมาณสองพันนี่แหละหมดมื้อนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วไปเฮ็ดกินก่อน ไปไปเฮ็ดพันปลากินนำกัน เดี๋ยวเรามาเก็บเอาผักติ้วไป ตื่มใส่อันกับผักที่ซื้อมาจากตลาดนะทุกคน ผักติ้วก็อยู่ในเรือนลินเอง อัน อยู่ฝั่งนี้สิเอิ้นผักติ้วแต่บ่บ่มั่นใจว่าอยู่ไทยเพิ่นจะเอิ้นผักหยัง กำลังงาม กล้องก็บ่อยากแจ้งปานใดมันเริ่มมืดแหน่ละ แม่ลินมาปลูกปะเมี้ยน มีแต่ยอดงามๆนะทุกคน อืม อึบ มีสองกก กกน้อยกับกกใหญ่ อะ อ้ายมีผู้เข้ามานำอืม ตามไปสิได้ก็ตามไปนำ ไป เข้ากล้อง ฮัลโหล สบายดี เอฟ ซี สบายดี เอฟ ซี สบายดี เอ้ย เก็บผักต่อ แอวเลยหิวข้าวเลย หิวตลอดดอกเพิ่นนะ อืม ตัวนี้ยังมีแต่ยอดงามๆ อึดยอดใหญ่ๆโอ๊ะๆเลย นี่ได้กำหนึ่ง นี่อันนี้ก็ปลาที่เราจะเอามาปิ้งเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดการเอือบเกลือก่อน มีแต่จะใส่แต่เกลือ เฮ็ดเป็นแบบปลาเผา ตัวนี้แม่นปลาตัวละโลเลย ปลานิลอยู่นี่ก็โลสี่สิบห้าพันกีบเนาะทุกคน เอือบสองข้าง ใส่ เค็มๆ เพราะว่าเราจะบ่ได้กินหนัง และอันเวลากินเราก็จะลอก ลอกกินตั้งแต่ซี้นทางในเนาะ พร้อมปิ้ง ไฟกำลังแดงเลย อืม เดี๋ยวถ้าปลาสุกแล้วเราก็สิมาเตรียมเฮ็ดน้ำแจ่ว ตอนนี้ก็ปิ้งก่อน ลินจะเอาฝาหม้องวมไว้เพื่อแบบปลามันจะสุกไวขึ้น ตอนนี้ก็ยังปิ้งปลาอยู่ทุกคน หากใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำแจ่วเลย ลินจะตำอันถั่วดินก่อน แล้วก็จะตำผักเทียมกับหมักเผ็ดไว้นะทุกคน แล้วเราจั่งมาเจียวน้ำตาลนำกัน ตอนนี้ปลาเราก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเปิดเบิ่งนำกัน ว้าว สุกแล้ว สีใหม่ๆหน่อยนึงค่ะ ก็เราบ่ได้กินได้ทางนอกมันนะ เดี๋ยวจัดใส่จานก่อนแล้วก็มาเฮ็ดน้ำจิ้ม แล้วเรามาเริ่มเฮ็ดน้ำจิ้มนะทุกคน นี่ก็แม่นน้ำตาลที่รินอันนี้ไว้ ที่แบบต้มไว้ แล้วเราก็จะมาใส่หมักเผ็ดเลย เผ็ดที่แบบตำไว้แล้ว ในนี่ในน้ำแจ่วนี่รินก็ปรุงแล้วเนาะทุกคน ปรุงใส่กับแป้งนัวแล้วก็ผงนัว แล้วก็อันเกลือน้ำปลา จะเฮ็ดแบบส้มๆหวานๆหน่อยหนึ่ง นี่เราก็จะใส่ถั่วดินเพื่อแบบเพิ่มรสชาติมันๆ ยังหมักนาวเนาะ หมักนาวเราบ่มี แต่ว่าเราจะใส่เป็นน้ำหมักนาวเอา มืดๆหน่อยหนึ่งนะทุกคน ก็น้ำมะนาวใส่ ย้านบ่พอ เดี๋ยวถอกลงอีก โอ้ย ส้ม ส้มจี๊ด คนเคล คนเล คนเล ซิมก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่ง นี่ หน้าตาน้ำจิ้มเราก็จะประมาณนี้ จิ้มพันปลา พันปลานิลนะทุกคน โอเค ได้แล้ว แล้วแล้วเนาะทุกคน นี่กะพันปลาเกียมไปกินเลย ใส่กับข้าวปุ้น อันนี้น้ำแจ่ว ผักที่เราล้างไว้ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กินข้าวแลงเด้อ